สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมเนนะครับผมในวันนี้ผมจะมาสอนแต่งปืน FR จุดห้าห้าหก กันนะครับว่าควรจะแต่งยังไงดีในโหมด Multiplayer นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วหลังจากที่ผมลองแต่งดูเนี่ยมันสามารถทำประมาณได้ประมาณสักสามสายเลยนะครับแต่ว่าคลิปนี้มาดูในสายที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะเหมาะที่สุดแล้วสำหรับทุกคนนะครับบูก็ได้แคมก็ได้จะบอกว่ามันเป็นสายที่ค่อนข้างจะสมดุลที่สุดแล้วกันก็ว่าได้นะครับผมก็ไปดูในส่วนของการแต่งปืนกันเลยดีกว่านะครับไปเลยก็อย่างแรกนะครับไปที่ลำกล้องปืนเลยลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำเป็น เอ็ม ไอ พี Light Barrel วงเล็บ Short นะครับเพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงไปนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่มา ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ข้อเสียคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะฮะมันจะลดลงไปนะครับผมแล้วก็แรงดีดแนวตั้งเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับเราจะมีของแต่งปืนรองรับอยู่แล้วนะครับผมให้ไปที่พันท้ายนะครับผมแนะนำให้ติด อาร์ ที ซี Steady Stock นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับแล้วก็ลดอาการตัวกระตุกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ลดแรงดีดแนวนอนไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับข้อเสียคือระยะเวลาเล็งยิงจะช้าลงไปนะครับแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งจะลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะตัวปืนค่อนข้างจะเก็บศัตรูไวอยู่แล้วนะครับผมหลังจากที่ติดทั้งลำกล้องปืนและพันท้ายไปนะครับต่อไปฮะเลเซอร์ เลเซอร์นะครับผมแนะนำเป็น โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นะครับเพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงนะครับแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับข้อเสียคือจะเห็นเลเซอร์เมื่อตอนเล็งนั่นเองนะครับผมซึ่งในส่วนนี้ก็เห็นผมบอกครับไม่ต้องกังวลมากเพราะเราฆ่าศัตรูด้วยความว่องไวนั่นเองนะครับเห็นเลเซอร์ไปก็ไม่ได้อะไรมากนะครับหลังจากที่ติดเลเซอร์ไปนะครับต่อไปฮะใต้ลำกล้องใต้ลำกล้องนะครับผมแนะนำเป็น Strike Force Grip นะครับเพื่อที่จะลดแรงดีดแนวตั้งแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับโดยที่เสียข้อเสียน้อยที่สุดคือความเร็วในการเคลื่อนที่จะลดลงไปเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับผมหลังจากนั้นนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับผมผมแนะนำให้ติด grip หลังนะครับโดย grip หลังนะครับจริงๆผมแนะนำทั้งสามอันเลยนะครับเพียงแค่ว่ารูปแบบการเล่นจะค่อนข้างแตกต่างกันไปนะครับสำหรับใครที่เป็นสายแบบบวกจัดๆเลยนะครับผมแนะนำให้ติด Stipple Grip Tape ไปนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวปืนเนี่ยซูมเล็งไวขึ้นนะครับแล้วก็ลด delay เมื่อวิ่งยิงนั่นเองลด delay เมื่อวิ่งยิงคืออะไรนะครับคือสมมติคุณวิ่งอยู่อย่างเงี้ยฮะเวลาคุณจะชักปืนกลับมายิงต่อเนี่ยจะทำให้ไวขึ้นนั่นเองนะครับอ่าข้อเสียคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงจะลดลงไปแต่ด้วยความที่เราเป็นสายบวกอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นก็ไม่ต้องกังวลมากในส่วนนี้นะครับผมเพราะว่าถึงตัวกระสุนมันจะกระจายยังไงฮะเป้าเราใหญ่อยู่แล้วนะครับเพราะเราเข้าไปบวกระยะไกลเพราะงั้นในส่วนนี้ก็ไม่มีปัญหาเลยครับต่อไปนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นระยะกลางถึงไกลเป็นหลักเนี่ยผมแนะนำให้ติด Granulated Grip Tape นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองความแม่นยำเมื่อเล็งยิงก็จะทำให้ตัวกระสุนนะมันเกาะกลุ่มกันมากขึ้นนั่นเองนะครับถ้าสมมติใครที่จะค่อนข้างอ่าเล่นระยะกลางถึงไกลเนี่ย Granulated Grip Tape คือสำคัญมากๆเลยนะครับผมข้อเสียคือความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งจะลดลงไปเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าสำหรับคนที่ติด Granulated Grip Tape เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนจะเล่นแบบมีที่ cover อยู่แล้วนะครับไม่ได้แบบวิ่งไปบวกจ๋าขนาดนั้นมากนะครับผมหรือถ้าสมมติเจอศัตรูระยะใกล้ก็ไม่ต้องซูมเล็งนะคือยิง hip fire ไปได้เลยนะครับผมและอย่างสุดท้ายที่ผมติดตั้งอยู่นะครับคือ rubber ที่ผมติดตั้ง rubber นะครับเพราะผมค่อนข้างจะเล่นไฮบริดนะคือผสมผสานนั่นเองคือผมค่อนข้างจะเล่นทั้งระยะกลางบางทีก็ไกล หรือแบบบางทีก็เข้าไปใกล้นะครับ เพราะงั้นนะฮะ rubber เนี่ยมันจะช่วยลดแรงดีดแนวตั้งนะครับผมคือมันจะค่อนข้างทำให้ตัวปืนมันไม่เด้งมากนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยมันสำคัญสำหรับผมมากๆเลยนะครับถ้าสมมติใครเป็นสายที่ไฮบริดไม่ได้แบบอยู่แคมป์ไม่ได้แบบไม่ได้บุกจ๋าขนาดนั้นเนี่ยผมจะค่อนข้างแนะนำ rubber มากๆเลยนะครับข้อเสียคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงจะลดลงไปนะครับผมแต่ว่าในส่วนความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยเรามีของแต่งอื่นๆที่คอย support ในส่วนนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งความแม่นยำเมื่อเล็งยิงในส่วนนี้นะครับที่มันลดลงไปเนี่ยเราจะมีของแต่งปืนอื่นๆที่คอย support ในส่วนนี้อยู่แล้วนะครับเพราะงั้นก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับผมอันนี้คือรูปแบบการแต่งปืนที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะใช้งานได้หลากหลายนะครับทั้งบุกก็ได้แคมป์ก็ได้นะครับหรือว่าจะยิงระยะกลางก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะบุกจ๋าก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็ต่อไปไปดูในส่วนของ gameplay กันเลยดีกว่านะครับไปเลยโอเคครับจะเอามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นี้อู้ผมมาเล่นด่านใหม่เลยนะครับ Reclaim นะครับโอ้ โอเคครับโอเคครับโอ้โหยังรอดอยู่ครับผมก็เห็นได้ว่าการซูมยิงก็ค่อนข้างจะไวในระดับหนึ่งเลยนะครับไม่ช้าเลยนะ เดี๋ยวนะครับ โอเคครับ เอศัตรูน่าจะอยู่ข้างบนกันนะครับตอนนี้อุ้ย โอ้โหโอ้โห ยิงทะลุมาได้ผมบ้าแล้ว คือแอบไม่สุดฮะไม่เป็นไร โอ้โห เกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยฮะจะเห็นได้ว่าตัวปืนก็ค่อนข้างจะนิ่งเลยนะครับไม่ดีดเลยนะ ก็เรียกได้ว่ามีดีดบ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมด้วยความที่ผมเอา อ่าไอ้ กริปหลังมานะครับที่ลดแรงดีดแนวตั้งเนี่ยมันก็เลยจะช่วยในส่วนนี้นะครับผม โอเคครับ โอเคครับผม อืมได้แล้ว ปึ๊บ โอเคฮะกดใช้ skill ไป โอเคครับจะเห็นได้ว่าการยิงเนี่ยด้วยความที่ด่านมันสั้นนะมันเลยจะเห็นด้วยการยิงแบบมุมมองเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วผมยิงทั้งระยะใกล้กลางแล้วก็ไกลเลยนะครับเพียงแค่ว่าระยะไกลเนี่ยผมว่ายังไม่ได้อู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 ้ โอเคครับผม คือระยะไกลผมว่ายังไม่ได้แบบลองยิง อุ้ยคือระยะไกลสุดผมว่าจะไม่ค่อยใช้การรูปแบบการแต่งปืนแบบนี้ยิงเท่าไหร่นะครับผม โอ้ยเดี๋ยวนะครับ ด้วยความที่ด่านมันค่อนข้างสั้นนะครับผมก็เลย บางทีเนี่ยเวลาผมพูดมันจะค่อนข้างอ่า รวดเร็วนิดนึงนะครับเรียกว่าไงอ่ะ ผมจะค่อนข้างพูดไม่ค่อย ผมรู้สึกว่าจะพูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับยิ่งเป็นด่านสั้นๆผมก็จะยิ่งพูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่า สถานการณ์มันค่อนข้างจะว่องไวมากๆเลยนะครับผม เนี่ยนะฮะ อย่างคือปืนใหม่เนี่ยถ้าถามผมว่าเป็นเมตาได้เลยไหมผมว่ารู้สึกว่า อ่าไม่ถึงขนาดนั้นนะครับโอ้ shotgun เจอ shotgun ฮะโอเคโอ้โหเกิดมาโดน shotgun ตายจิตใจทำด้วยอะไรเนี่ยเกมเหมือนโดนเกมแกล้งฮะตะกี้ โดนเกมแกล้งชัดๆโอเคครับมาต่ออีกแมตช์กันนะครับเพราะผมรู้สึกว่าตากี้มันไวไปนะครับได้หมด team deathmatch ไม่น่าเชื่อว่าจะได้นะครับโอเคครับผม เนี่ยฮะคือผมยิงระยะประมาณเกือบไกลเลยนะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวปืนก็ค่อนข้างจะใช้ได้โอ้โห ไม่เป็นไรฮะ เขามากันเยอะนะ จึ๊บ โอเคฮะหยิบ อู้โอเคครับผม โอเคครับจะเห็นได้ว่าอ่าตัวปืนเนี่ยค่อนข้างจะใช้งานได้หลากหลายอย่างที่ผมบอกนะครับคือจะยิงระยะใกล้ก็ได้นะครับกลางก็ได้เหมือนกันไม่ได้ติดขัดอะไรเลยฮะ ตัวปืนจะค่อนข้างมีความนิ่งมากๆเลยนะครับผม อย่างเดียวที่ผมได้แนะนำเลยนะครับคืออย่างตะกี้ครับ hip fire เห็นไหมครับว่า hip fire อย่างแย่เลยฮะเพราะผมไม่ได้แบบติดตั้งของมาสำหรับการยิง hip fire นะครับผมมันก็เลยจะประมาณแบบนั้นนะครับ โอเคครับ ศัตรูอยู่มันตรงนี้โอเคฮะ ได้เวลาเทอร์ไมต์แล้วครับ โอ้ตะกี้ผมเดินติดอะไรไม่รู้ โอเคปล่อยของไปฮะมีของอะไรต้องใส่ให้หมดนะจังหวะนี้ อุ๊ย โอ้โห อ๋อเขาใช้ chopper ด้วยฮะ ก็โอเคฮะ <laughs> เจอ chopper นะครับ โอเคครับผม โอ้โห กะจะได้คิวต่ออีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับขอบคุณมาก อุ๊ยมีศัตรูข้างบนฮะ หาที่ cover นะครับเวลาเจอศัตรูแบบอยู่จังหวะแบบตะกี้เหมือนกันนะครับผม ถ้าเราใจร้อนไปแล้วก็ตายได้เลยนะครับ อืม อุ๊ โอเคครับ ตรวจเช็คนะครับว่ามีศัตรูไหม ได้เวลาลงไปแล้วครับ โอ้โห กระสุนหมดครับผม <laughs> เจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันกระสุนหมด <laughs> ไม่เป็นไรนะครับอุ้ย มีเพื่อนตายต่อหน้าต่อตา โอเคครับเธอไม่ไป โอ้โห chopper อีกแล้ว ผมต้องเขย่งนะโอ้โห เขามากันนี่ซ้ำอีกคนหนึ่งฮะคือเขาเหมือนต่อคิวกันมาเลยนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ อี เอ็ม พี ไป ไม่รู้จะ อี เอ็ม พี อะไรเหมือนกันนะ <laughs> คือ อี เอ็ม พี ศัตรูไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับผม โอเคครับ มีศัตรู โอ้โหโดนยิงหลังนะครับไม่เป็นไร อืม โอเคครับผมน้องนิโตะมา อุ้ยศัตรูตะกี้โอ้โหผมเห็นม่วงๆแล้วแต่ว่าไม่ทันได้สังเกตเลยครับ ตายเลยไม่เป็นไรนะครับ อืมตะกี้เห็นศัตรูไหม โอ้โห ก็ไม่นึกว่าจะถือไอ้นี่อยู่คิดว่าถือ chopper อยู่ <laughs> นะครับผมโอเคศัตรูโอ้โห ผมเจอแต่อะไรเนี่ยซ้ำไปซ้ำมา เจอแต่อะไรซ้ำไปซ้ำมาอ่ะมามามาเออเออสวย มาเต็มที่เลยเต็มที่เลยเพื่อนเต็มที่เลยตามผมแล้วอ่ะ อ่ะอ่ะอ้าวอด อดเฉย โอเคฮะ เออไม่ได้เลย เนี่ยศัตรูนี่ได้ผมเอาแต่ผมนั้นไม่ได้ยิงศัตรูเลย โอ๊ย โอเคขึ้นไป ตรงนี้เป็นจุดที่ต้องระวังนะครับเพราะว่าศัตรูสามารถ อ่ามาแคมป์ได้นะครับผม โอเคครับจบแล้วเดี๋ยวต่ออีกนะ อ่ะเอาโอ้โหผมเข้ามากลางเกมเข้ามากลางเกมพร้อมความกระตุกเพราะโหลดอยู่แหมสุดยอดจริงๆโอเคไม่เป็นไรนะถึงกลางเกมแล้วก็จะสู้ตายสู้ตาย โอ้แล้วทีมเราเสียเปรียบด้วยไม่เป็นไรฮะเราจะพลิกกลับไปชนะเองนะโอ้ย แหมโชว์งามดักเลย ไม่เป็นไรนะครับ อืมโอ้โห ต้อนรับคนเพิ่งเข้ามาในเกมแบบนี้หรือโอ้โห อีกแล้ว ขึ้นเลยจังหวะนี้ผมขึ้นเลยฮะได้ ได้เลย โอเคครับ ดินเสียงเดิมไหมฮะดินเสียงเดิมไหม ข้างล่างนี้เพียบเลยฮะ โอเคครับ หึ โอเคครับ โอเคครับผม เข้าสโหมดจริงจังเข้าสโหมดจริงจัง อุ้ย อุ้ยศัตรูไม่เห็นนะจังหวะนี้ศัตรูไม่เห็นอืมลอยหลังได้อย่างสวยงามเพราะศัตรูไม่เห็น โอเคครับ drop shooting ไป อุ้ย อุ๊โอเคครับ เฮ้ยเฮ้ยที่ไหนอุ้ย โอ้โห ยอมยอมยอมใจยอมใจ <laughs> ยอมใจ โอเคฮะ โอ้โอ้โห มันจะขนาดไหนมาทุกทิศทุกทาง <laughs> ด่านนี้ก็จะประมาณนี้เองฮะ ก็ค่อนข้างจะสนุกนะครับผมสำหรับผม มันเจอแบบศัตรูทุกทิศทางเลยนะ โอเคฮะเพียบเพียบผมบอกเลยเพียบ เพียบจังหวะนี้ลงไป โอ้โหลงไปตาย เขินเลยฮะเขินเลยลงไปตายเมื่อกี้นี่เขินเลย เออ ก็คงจบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแต่งปืน เอฟ ห้า เอฟ ห้า เอฟ ห้า บ้าบออะไร เอฟ อาร์ ก็คงจบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแต่งปืน เอฟ อาร์ จุดห้าห้าหก นะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวปืนเนี่ยค่อนข้างจะซูมยิงไวในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็ปืนไม่ได้เด้งอะไรขนาดนั้นเลยนะครับด้วยความที่ติดกริปหลังเป็น rubber นะครับทำให้การยิงระยะไกลเนี่ยมันได้ประโยชน์มากๆเลยนะครับก็หลังจากนี้จริงๆมีสายอื่นอีกนะครับผมก็หลังจากคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำต่อเลยนะครับก็จะเป็นสายเสือหมอบต่ออ่าสนใจไหมสนใจไหมก็ขอให้ทุกคนใช้ปืน เอฟ อาร์ จุดห้าหก ในรูปแบบนี้กันอย่างสนุกสนานด้วยนะครับหวังว่ารูปแบบนี้จะถูกใจใครหลายๆคนเลยนะครับด้วยความที่ผมรู้สึกว่ารูปแบบนี้เนี่ยมันสมดุลมากๆฮะใช้ได้ทั้งใกล้กลางไกลเลยนะครับผมก่อนจะจากกันไปนะครับฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายนะครับบุย